สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐณิชา โล่กุลทรัพย์ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับนวัตกรรมการเกษตรค่ะ
คิว แอนด์ เอ เกี่ยวกับนวัตกรรมการเกษตร ข้อแรก นวัตกรรมการเกษตรคืออะไร คือการบูรณาการระหว่างเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีชีวภาพ และเทคโนโลยีการเกษตรที่ทันสมัยต่าง ๆ เข้ารวมกับเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม
ความสำคัญของนวัตกรรมการเกษตร เกษตรกรรมแบบดั้งเดิมที่ให้ผลผลิตต่ำ ทำให้เกษตรกรของไทยยังมีความเป็นอยู่ที่ยากจน ในขณะเดียวกันจำนวนประชากรสูงขึ้น สภาพภูมิอากาศยังเปลี่ยนแปลงจากภาวะโลกร้อน แต่ความต้องการของผลผลิตสูงขึ้น ทำให้เกษตรกรรมแบบดั้งเดิมยิ่งไม่สามารถให้ผลผลิตเพียงพอต่อความต้องการได้ นวัตกรรมการเกษตรในประเทศไทยมีอะไรบ้าง หนึ่ง ฟาร์มบุ๊ก เป็นการวางแผนการเพาะปลูกสำหรับเกษตรกร สอง ฟาร์มไก่แบบระบบอัจฉริยะ สาม เรือรดน้ำอัตโนมัติ สี่ เทคโนโลยีจองรถเกี่ยวข้าว ห้า เครื่องแยกผลปาล์มออกจากทลาย ซึ่งในวิดีโอนี้จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับฟาร์มไก่ระบบอัจฉริยะ
ฟาร์มไก่ที่กล่าวถึงก็คือ พรรัตภูมิฟาร์ม ใช้กระบวนการการเลี้ยงไข่ไก่และการจัดการฟาร์มด้วยระบบอัจฉริยะ เรียกว่า Iot ซึ่งมีเซ็นเซอร์ควบคุมความชื้น อุณหภูมิ ความเข้มของแสงและปัจจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของไก่ค่ะ
อุปสรรคการเลี้ยงไก่ไข่ หนึ่ง ไม่มีเงินทุน สอง ไม่มีความรู้ในการเลี้ยงสัตว์ ไม่สามารถจ้างผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับสัตว์มาดูแลสุขภาพหรือปรึกษาในฟาร์มได้ สาม ใช้วิธีการลองผิดลองถูก สี่ ทำให้ผลผลิตไม่ได้มาตรฐานและก็โดนกดราคาในที่สุดค่ะ จุดเปลี่ยนของฟาร์มไก่ไข่นะคะ คือจะเอาการตลาดนำการผลิต สอง มีการปรับปรุงระบบ เช่น เพิ่มกำลังไฟฟ้า ระบบไฟสำรอง แล้วก็เพิ่มน้ำประปา มีการเปลี่ยนระบบเป็นเลี้ยงระบบแบบปิดค่ะ แล้วก็มีการใช้นวัตกรรมฟาร์มไก่ไข่โดยระบบอัจฉริยะ มีการคิดค้นและประดิษฐ์ระบบใหม่ๆขึ้นมาค่ะ ข้อจำกัดของระบบเดิมในอุตสาหกรรมการเลี้ยงไก่ไข่ ไม่มีระบบเตือนภัย ไม่สามารถนำเอาข้อมูลในระบบออกมาวิเคราะห์ได้ยกเว้นการจดบันทึก ต้องมีผู้ดูแลผู้อาศัยอยู่ใกล้โรงเรือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สร้างนวัตกรรมฟาร์มไก่ไข่โดยระบบอัจฉริยะ ควบคุมโดยเทคโนโลยี Iot คุณสมบัติของระบบ ควบคุมดูแลง่ายเพียงใช้สมาร์ทโฟน อยู่ที่ใดบนโลกก็สามารถควบคุมโรงเรือนได้ มีระบบช่วยดูแลและเตือนภัย ช่วยลดแรงงานและมีทีมเชี่ยวชาญ ช่วยวิเคราะห์การผลิตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กลุ่มอุปกรณ์ในระบบนะคะ หนึ่ง จะควบคุมเรื่องเครื่องจักรค่ะ แล้วก็ควบคุมอากาศภายนอกและภายในโรงเรือน แล้วก็จะควบคุมประสิทธิภาพการผลิตของแต่ละโรงเรือนค่ะ แล้วก็จะส่งข้อมูลพวกนี้ไปให้ผู้ดูแลระบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ส่วนประกอบของระบบต้นแบบนะคะของ ไอ ที โอ ผ่านโมบายแอปพลิเคชันนะคะ หนึ่ง จะมีระบบรายงานสภาพอากาศภายในของโรงเรือน สถานะไฟฟ้าของโรงเรือน ตัวควบคุมเครนให้อาหารของไก่ในโรงเรือนนะคะ ควบคุมแสงสว่างภายในโรงเรือน และก็แจ้งเตือนสภาวะโรงเรือนและอุปกรณ์ สามารถตรวจสอบประสิทธิภาพการผลิตได้ด้วยค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการควบคุมในระบบ Iot นะคะ หนึ่ง คือ มีการอภิบาลสัตว์ที่ถูกต้อง มีการใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการดูแลสัตว์มากขึ้น แม่ไก่สุขภาพดีขึ้น ผลผลิตเป็นที่ต้องการของตลาด เพราะว่าแม่ไก่สุขภาพดีจะทำให้ผลผลิตดีขึ้น ป้องกันเหตุที่ไม่พึงประสงค์ เพราะว่าระบบสามารถเตือนภัยได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นคลิปของฟาร์มที่ใช้ควบคุมโดย Iot ค่ะ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ